โนรา ยุทธสุราษฎร์ครับผม
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
20 กว่าวันครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
พลาวุธครับ
อยู่ที่จังหวัด
สุราษฎร์ครับ
อยู่ที่นู่นเลย
ครับผม
มีใครไปเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วบ้างที่นั่น
สิงห์ดำครับ
แล้วก็พวกเพื่อนในค่ายช่วยกัน
ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ปีนี้ 18 ครับ
เราสูงเท่าไหร่
สูง 167 ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
53
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับ
เดชณรงค์ครับ
เคยเจอกันยัง
ยังครับ
ไฟต์แรกเลย
ครับผม
ได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ก็ไม่มีคลิปให้ดูเหมือนกันครับ
แล้วเราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ต้องรอดูบนเวทีครับผม
ก็ต่อยไปตามสไตล์เนาะแล้วก็ดูอาวุธเขาแก้ไขตรงเวทีเอา
ครับผม
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ลพบุรีครับ
ลพบุรีวันนั้นเราเจอกับ
ก้องพยัคฆ์ครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้ครับ
พลาดแพ้คะแนนมา
ครับผม
วันนั้นต่อยกันกี่กิโล
51 ครับ
51ก็คือเวทนี้เลย
ครับผม
แล้วเมื่อเช้านี้เราเข้าไปชั่งแล้วเป็นไง
พอดีเลยครับ
มาพอดี
ครับผม
สบายสบายแล้ว
ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็ 100 เลยครับ
ร้อยเต็มร้อยเลยเนาะ
ครับผม
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
แล้วว่าเย็นนี้พร้อมเอาชัยชนะ แล้วแจ้งเกิดเราด้วยเลยปะ
พร้อมครับ ครับผม
ต้องพร้อมแล้วนะ
ครับ
เราไฟต์นี้คุมมาประมาณกี่กิโล
2 กิโลครับ
2 กิโลเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี้กี่ไฟต์แล้วประมาณที่ต่อยมา
ครับผม 30 กว่า
30 กว่าไฟต์ได้เราคนจังหวัด
ครับ สุราษฎร์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากชาวสุราษฎร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
เต็มที่แน่นอน
ทำให้เต็มที่ครับ
พร้อมแจ้งเกิดด้วยนะ
ครับผม
โอเคขอบคุณมากน้องชายครับ